ครับมา ยิง ปลานกน้ำลาดบัวหลวงนะฮะ ก็ ปลาขาวไซส์ โลกว่าตัวหนึ่งแล้วก็ ตัวนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า4 โลแล้วก็ปลากดไซส์โลตัวไซส์ครึ่งโลแล้วก็ปลาตะเพียน เดี๋ยวผมพาไปดูทีเด็ดเพิ่ง ยิงโดนเมื่อกี้ ทีเด็ด ทีเด็ด คนสันหน่อยช่างน้อยน้อยเอามือหน่อย ตาม เนี่ยนู่นนู่นเห็นไหมเรืออยู่ เรืออยู่ นี่ ทีเด็ดครับโอ้ อุ๊ย ทีเด็ด ตัวนี้ไม่น่าหลุด7ได้3ตัวแล้วผม ขาวล้วนๆอุ้ย ยาวประมาณเมตรนะฮะ ได้3ตัวแล้วช่างตามก็ได้ 2ได้3ช่างน้อยได้ตัวหนึ่งแล้วก็บางเทก็ได้3ตัวนี้ผมใหญ่สุดในกลุ่มตัวนี้ไม่น่าหลุด 7ได้แน่ๆตัวนี้ อีโอ้ย บาดมือผมเมื่อกี้ ไม่น่าหลุด7ฮะ ก็อยู่ในถังอีก2ตัว มันปลามันน้ำเสีย ลองมาใช่ไหม ขาวฮะใหญ่ ยิงกันปุ๊บปั๊บอยู่ คนเยอะฮะไม่ใช่น้อยคนก็ ร่วมร้อยนะ ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะมีตัวอีกฮะ อันนี้มันมาใต้น้ำ ใส่นี่ เนี่ยดอก40 เซนผมเนี่ย ดอก40 เซน40ประมาณเกือบมิตรนะฮะ ตัวนี้ เดี๋ยวไปไว้ถังก่อนฮะ ไม่น่าหลุด7หลุด8 นี่ อันนี้ก็น่าจะมี4อันนี้โลน่าจะโลกว่า อันนี้ใหญ่กว่าเขา โอเคฮะ เดี๋ยวไปลุยต่อ ครับแค่นี้ครับ ครับสวัสดีครับ <coughs> อยู่บนสะพาน นะมันจะเป็น เหมือนปลามันจะ วนเข้าไปครับ หลุดจากคลองใหญ่มันจะวนเข้าไปตอนประมาณ ไม่น่าต่ำกว่า10นะฮะแล้วก็ที่วิ่งวิ่งกันอีกก็ เยอะฮะ แต่ผมไม่ไปผมอยู่โดดๆคนเดียว รอมันปลามันล่องมา พรุ่งนี้ก็น่าจะมีฮะน่าจะลอยเพราะน้ำมันเสียทั้งคลองเลย โอเคฮะ ครับสวัสดีครับ